สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังด้วย ความตั้งใจนะครับ เราเนี่ยเป็นสื่อที่บอกตรงๆเลยนะว่าไม่เคยใส่ร้ายศิลปิน เรามีแต่สร้างสิ่งดีๆให้กับศิลปิน นั่นก็คือการให้กำลังใจแล้วก็การที่เราเนี่ยส่งเสริมการที่เราเนี่ยรู้ว่าศิลปินคนไหนเป็นแบบไหนนะครับไม่มีการแฉอะไรทั้งนั้นทุกอย่างมาจากสื่อหมดแล้วก็มาจากการวิเคราะห์ของตัวผมเองซึ่ง รู้อะไรมาเห็นอะไรมาก็เล่าสู่กันฟังเพราะว่าสิ่งที่รู้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ใช่ว่า พอเจออะไรที่มันแบบว่าปัญญาอ่อนนะครับก็เอามาพูดเอามาเล่ากัน อะไรที่มันไม่จริงอ่ะชอบไปเมคหลายเรื่องหลายราวนะครับแพรวพราวแสงทองกับซันวงศธรนะ คือล่าสุดเนี่ยก็ยังไม่จบอีกอ่ะแซะเขาเรื่อง การไปเที่ยวแต่งตัวอย่างนู่นแต่งตัวอย่างนี้เอารูปสัตว์ไปใส่อ่าให้เป็นเสื้อผ้าของของตัวเองอ่ะ ก็คือเอารูปอ่าตัวการ์ตูนรูปสัตว์อ่ะเอาไปใส่เสื้อของแพรวพราว ที่ไปท่องเที่ยวที่เกาหลีนะครับ อันเนี้ยมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาเนาะแต่เพจบางเพจก็ไปทำเขาเละเลยนะครับแล้วก็หาว่าเขาเนี่ยกินแซบไปหน่อย นะแล้วก็บอกเอ้ยแค่มุมกล้องไม่แซบมั้งแค่มุมกล้องอย่างเดียวมุมกล้องมันทำให้อ้วนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้เสมอมา เพราะว่าคนที่กำลังจะโด่งดังเนี่ยเขาจะมี ไหวพริบอย่างหนึ่งนะครับในการเอาตัวรอดเช่นเขาจะรู้เลยว่า feedback จะออกมายังไงถ้ารูปมันหลุดไปแบบเออเป็นการถ่ายรูปแบบช้อนกล้องหรือเป็นการถ่ายโดย ไม่ตั้งใจกับไม่มีเจตนาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่มีเจตนาที่จะถ่ายแบบนี้ถ่ายให้อ้วนถ่ายให้ศิลปินภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าแกง โดนแกงอีกแล้วศิลปินโดนแกงอีกแล้วก็คือโดนกลั่นแกล้งแหละนะครับ แพรวพราวซันเขาก็ไม่สนใจหรอกนะเพราะว่ามันมีก่อนหน้านี้ด้วยที่คนอื่นโดนไม่ว่าจะเป็นน้องยูกิก็โดนใช่ไหมครับยูกิเป็นปากกาก็โดนเรื่องถ่ายช้อนขึ้นไปทำให้ดูพุงป่องเออแพรวพราวใส่ชุดนี้เหมือนคนท้องเออนะแต่ละคนก็ว่ากันไปแล้วก็นักวิจารณ์บางคนก็บอกว่าเธอใส่ชุดลายขวาง ไม่ดีไม่เข้ากันเพราะเธอเตี้ย จริงๆแพรวพราวตัวจริงตัวตัวตัวเล็กนะครับแต่ก็ไม่ได้เตี้ยคือหุ่นกำลังสมส่วนไม่เตี้ยมากไม่สูงมากแล้วก็เขาจะใส่ในชุดเป็นลายขวางลายตรงอะไรอ่ะมันก็เรื่องของเขานะครับ แต่แอดดิวคิดว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับรสนิยมนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สูงอ่ะให้สูงขึ้นก็อ่ะ ชุดลายตรงใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นลายขวางมันอาจจะดูตันๆหน่อยแต่ความตันของคนเนี่ยเมื่อดูตัวจริงนะครับมันจะมองไม่น่าเกลียดเลยถ้าเห็นตัวจริงแต่ถ้าไม่ได้ดูตัวจริงแล้วไปดูในสื่อไปดูในคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะขยาย ดาราศิลปินก็ถึงลดความอ้วนกันไงเขาถึงกินผลไม้กินดีท็อกกันไงเพราะอะไรเพราะว่าภาพที่หลุดออกไปเนี่ยบางคนเขาคิดไม่เป็นคิดไม่ได้ อ่ะอย่างแอดดูเนี่ยปุ๊บแบบ ภาพเนี้ยอ้วนหรือเปล่าอ่ะถามท่านผู้ชมดูเนี่ยภาพเนี้ยอ้วนไหมน้องซันกับแล้วเนี่ย คือน้องซันดูแบบว่าจุกๆใช่ไหมเหมือนอิ่มๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันคือภาพที่ถ่ายด้วยมุมกล้อง อาจจะทำให้ขยายขึ้นนะครับอาจจะทำให้ดูแบบ ชัดเกินไปอันเนี้ย มันมันไม่เหมือนกับเจอตัวจริงมันจะเป็นคนละมิติกันนะครับในเรื่องของมิติการพบเจอดาราเนี่ยมันก็แตกต่างกับตัวจริง การเจอตามสื่อเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าสื่อบางสื่อสมัยเนี้ยทั้งโทรศัพท์เอ่ยอะไรเอ่ยมันก็มีแอปพลิเคชันมาเต็มไปหมดนะครับและแอปพลิเคชันมันก็โคตรที่จะแบบโอ้ไม่อยากจะพูดนะมันทำให้คนเป็นสัตว์มาหลายคนแล้วแล้วก็ทำให้สัตว์เนี่ยเป็นคน เหมือนมังกรคอมโมโดอ่ะทำให้สัตว์เป็นคนไหมล่ะเอาชุดของเปล่าๆมาใส่เนี่ยมันคือการกลั่นแกล้งการทำให้ตกต่ำการทำให้ศิลปินเกิดความอับอายนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรู้สึกอกแตกตายอันเนี้ยมันคือสโลแกนของพวกที่เป็นอวตารพวกที่คอยกลั่นแกล้งตลอด ถามว่าเขาแคร์ไหม แอดดิวเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าแพรวกับซันเขาไม่เคยแคร์เขาไม่สนใจซะด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเขาเองก็คือคนทำงานคนหนึ่งทำอาชีพศิลปินที่ต้องไปเจอผู้คนหลากหลายในพื้นที่ตามต่างจังหวัดนะครับที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็ต้องฝึกการวางตัวนะครับแล้วก็เรียนรู้กับวัฒนธรรมของภาคภาคนั้นเรียนรู้กับผู้คนเหล่านั้นเขาไปทุกที่เลยนะไปทุกพื้นที่เลยเขาก็จะได้ รับรางวัลน้ำใจเป็นอะไรน้ำใจหรือไม่ก็เป็นพวกผลผลหมากรากไม้อะไรอย่างเงี้ยคือเยอะไปหมดมันก็แล้วแต่ตามจังหวัดเนาะว่าจังหวัดนี้มีคนเกลียดน้อยจังหวัดนี้คนเกลียดเยอะเราเอาอะไรมาวัดไม่ได้ไงครับจริงไหมเราไม่สามารถวัดได้ไงว่าใครเกลียดบ้างใครชอบบ้างแต่ที่รู้คือคนน้อยไม่ได้เป็นการวัดค่าของงานนะครับคนน้อยบางทีที่มาไม่ได้บางทีอาจจะชอบแต่มาไม่ได้สองไม่มีตังค์อ่ะตรงๆเลยนะสามคืออยากไปแต่ไปไม่ได้เพราะว่าอาจจะติดธุระอะไรบางอย่างสี่ฉันชอบอยู่กับ คนเงียบๆไม่ชอบคนเยอะอาจก็ว่าไปส่วนคนที่เป็น introvert ก็คือไม่อยากออกไปไหนแต่ดูได้เพราะชอบแพรวพราวซัน แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับบางคนเป็น extrovert ก็คืออยากจะปาร์ตี้สังสรรค์ enjoy นะก็ชวนเพื่อนไป ถามว่าม่วนไหมมันม่วนครับผมมันม่วนมันมันนะมันแสดวเลยนะเอาให้เต็มที่เลย เวลาพักผ่อนเนี่ยศิลปินเนี่ยแพรวซันเขาก็จะพักผ่อนในมุมของคู่รักของเขาในวัยของเขานะครับแล้วก็น้องซันก็จะเป็นฝ่ายดูแล take care แพรวๆนะครับเพราะว่าซันเป็นผู้ชายดูแลผู้หญิงนะครับเวลาไปไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับน้องซันก็จะปกป้องได้อย่าไปมองเขาว่าเขาเด็กเพราะเด็กสมัยนี้ความคิดโตกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกนะแล้วก็น้องซันเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็โตขึ้นไปมากกว่านี้ได้มันก็ขึ้นอยู่ที่อาสองคนจะรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันให้ยาวนานประมาณไหนนานแค่ไหนแต่แอดดิวเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเนี่ยเป็นความรักที่โอ้โหยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นกำลังใจจนแบบซันอายุแก่ไปเลยอ่ะนะดูแลกันไปเพราะว่า ผู้ชายดีๆอ่ะมันมันก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับถ้าเจอแบบนี้แล้วทั้งร้องเพลงเก่งนะครับความสามารถดีหน้าตาดีนะครับขาวรักครอบครัวแพรวๆก็ไม่ต้องปล่อยเนาะอ่าก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่ารักกันไปดีกว่าอย่าไปปล่อยให้คนแบบนี้หลุดมือไปเด็ดขาดเลยนะครับน้องซันก็เช่นกันห้ามปล่อยแพรวๆด้วยเช่นกันนะครับคนแบบนี้หายากเหมือนกันนะยังไงเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับและไอ้เรื่องข่าวที่ไปบอกว่าเขากินแซ่บ อะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วเขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะอ้วนคนเรามีสิทธิ์ที่จะอ้วนที่จะผอมที่จะหุ่น burn แบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับการกินอยู่กับวินัยของของคนแต่ละคนซึ่ง แอดมองไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยเพียงแต่ว่าแค่ถ้าเรา กินเยอะไปหน่อยแล้วก็เบาลงใช่ไหมเพื่อร่างกายของเราไม่ให้ไขมันมันมีในตับเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็เรื่องกินจะอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะเขาอยากกินอะไรเขาก็กินเงินเขาอะใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนเขาใช่ไหมครับเออถ้าอยากจะให้เขาลดมากกว่านี้อ่ะก็ต้องออกคอนเสิร์ตบ่อยๆก็ต้อง relax ในการเดินบ่อยๆนะฮะเหมือนที่แอดเคยพูดไว้นานแล้วนะว่าอยากจะให้แพรวซันเนี่ยมีคลิปออกกำลังกายซะหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าคนสมัยเนี้ยมันชอบปากเปราะไงปากพูดไปนู่นพูดไปนี่เมาส์มอยซุบซิบ gossip นินทาไปเรื่อยเลยนะแต่ไม่ต้องสนใจครับเป็นไงก็ของมันอร่อยก็กินต่อไปนะ ไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันก็จะมีเวอร์ชั่นผอมอยู่ดีเพราะว่าน้องซันเนี่ยสามารถยืดตัวได้อีกแล้วก็สูงได้อีกนะครับเพราะว่าน้องเขาเพิ่งจะยี่สิบสอง ยี่สิบสามใช่ไหมครับเออเขาไปได้อีกไปได้ถึงนู่นละเกินยี่สิบห้าครับบำรุงร่างกายบำรุงไปยิ่งดีนะแพรวๆเขาบำรุงดีแล้วก็ ช่วงนี้ก็ บวมๆเนี่ยเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาบวมนะมันเกี่ยวกับที่กล้อง ที่กล้องมากกว่านะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ